สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูการซ่อมโคมไฟโซลาร์เซลล์นะฮะที่ได้สั่งซื้อมาจาก Lazada แล้วก็ใช้งานมาพักหนึ่งฮะปรากฏว่าแบตมันไม่ดีฮะเก็บไฟได้น้อยครับ สว่างแป๊บเดียวก็ดับนะครับผมก็เลยลองรื้อออกมาฮะเหมือนกันฮะตัวนี้ ซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งฮะรื้อมาดูแล้วปรากฏว่ามันมีแบตเตอรี่แค่ก้อนเดียวนะนี่ฮะแต่มันมีช่องใส่แบตเตอรี่ได้สองก้อนก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่น่าจะแบตเสื่อมผมจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้แทนนะ ใส่ไว้แทน เป็นแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กนะ แกะมาจากแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กครับห้ามันจะมีทั้งหมดห้าก้อนนะแกะมาสองก้อนแล้วก็เอามาบัดกรีขนานกัน เพื่อให้ได้การใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะผมลองวัดดูแล้วมันใส่ได้พอดีอะสองก้อนอะโอเคครับเดี๋ยวผมมาลองเปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ได้บัดกรีแบตเตอรี่ก้อนเดิมออกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเตรียมแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่ผมแพ็คไว้นี้ใส่เข้าไปแทนฮะ เดี๋ยวก่อนจะใส่เข้าไปจะลองวัดโวลต์ดูก่อนนะฮะ ว่าเป็นโวลต์เท่าไหร่ ว่ามันเป็นแบตเตอรี่ประเภทเดียวกันไหมนะฮะ ผมลองวัดเลย อ่า นี่ครับ ก็หลังจากที่เราบัดกรีขนานกันมา มันก็จะได้โวลต์ออกมา สามจุดเจ็ด คาดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่ อ่า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ฮะ ประเภทเดียวกันฮะ ก็สามารถใส่ด้วยกันได้ฮะ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่แบตเตอรี่แพ็คใหม่ที่ผมใส่เข้าไปแล้วครับ สองก้อน อันนี้เป็นแบตเดิมที่เปลี่ยนออกมานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นวงจรเดิมๆนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปแก้ไขวงจรใดๆของเขาเลยนะฮะ ก็ใส่ได้พอดีครับ เขาน่าจะดีไซน์มาเพื่อใส่แบตเตอรี่ได้สองก้อน แต่เขาใส่มาก้อนเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรัดแบตเตอรี่ไม่ให้มันเคลื่อนฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ไปลองเอ่อใช้แดดตากแดดไว้เพื่อชาร์จนะครับ โอเคเลยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวลองกด test ดูว่ามันติดไหม โอ้ ไฟสว่างเลยฮะ นะฮะ มีสามโหมดนะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปชาร์จแบตนะ เอาไปตากแดดนะ ให้มันชาร์จแบตนะ เดี๋ยวค่อยมาทดสอบกันอีกทีว่ามันได้ผลดีเป็นยังไงไหมแดดค่อนข้างแรงฮะ สิบโมงเช้า เดี๋ยวตากแดดทิ้งไว้ฮะ ตอนเย็นค่อยกลับมาดูอีกทีนึงตากแดดไว้ประมาณตั้งแต่สิบโมงฮะ เดี๋ยวจะมาติดตั้งใช้งานนะ ติดตั้งสองตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวใช้รีโมทเปิดนะ on off ไม่ติด ลองกดนี่ว่าติดแล้วนะฮะ สว่างเหมือนสว่างดีกว่าเดิมอีกโอ้ติดทั้งสองตัวเลยฮะ สว่างมาก เดี๋ยวกดผ่านรีโมท ออฟผ่านรีโมทได้นะฮะ เอาผ่านรีโมทแล้วก็ on on จะมีทั้งหมดสามโหมดนะฮะผมลองกดโหมดที่ โหมดที่หนึ่งโหมดที่หนึ่งนี่ก็จะเป็นสว่างเมื่อมีคนเดินมา ถ้าไม่มีคนเดินมาก็จะดับนะ ส่วนโหมดที่สองก็จะเป็นถ้าไม่มีคนเดินมาก็จะอ่อน ถ้ามีคนเดินมาก็จะสว่างนะ ส่วนโหมดที่สามก็สว่างตลอดนะ แต่จะสว่างไม่มากนะเดี๋ยวเปิดโหมดสามไว้นะฮะตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยว off ก่อน off เสร็จก็กด on อ่ะแล้วก็เปิดโหมดสามไว้นะฮะอ่าโอเค ก็ใช้ได้ฮะ หลังจากที่เปลี่ยนเปลี่ยนผ่านแบตเตอรี่ไปนะ จากของเดิมเขามีแค่หนึ่งก้อนนะ ผมก็เอาแบตโน้ตบุ๊กเก่าๆมาใส่ เป็นชุดละสองก้อนนะ ใช้งานได้นะครับผม เพิ่มแสงสว่างให้พื้นที่ตรงบริเวณชั้นสองของบ้าน นี่กลับบ้านนะฝั่งนู้นก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์เดี๋ยวพามาดู ตัวนี้จะเป็นไฟ solar light นะฮะ อันนี้ตั้งเปิดไว้ auto นะ เปิดวันละห้าชั่วโมงฮะ ก็แผงอยู่ตรงนี้ฮะอืม ครับ สำหรับใครที่ มี โคมไฟที่ เก่าๆมันอาจจะไม่เสียก็ได้นะครับ แบตเตอรี่มันอาจจะไม่ดีฮะ ก็ลองรื้อมาเปลี่ยนได้ฮะ หรือว่าถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์มาทักมาถามผมได้ฮะ ผม เดี๋ยวให้ผมให้คำแนะนำก็ได้ ก็ดีนะฮะ แสงสว่างดีฮะ สำหรับใครที่ไม่ได้เน้นใช้งานอะไรก็ ชุดนี้ก็น่า ซื้อมา ใช้นะฮะ เป็น solar light ครับ กลางวันชาร์จใช้กลางคืนฮะ จากที่ตรงนี้มืดเลยนะฮะ ชั้นสองบ้านมืด ที่ก็เริ่มมีแสงสว่างเข้ามา โอเคครับ ครับผม อี พี นี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ